วันนี้นะคะ มูลนิธิบ้านพุทธลักษณ์ พวกเราก็มีภารกิจนำพระแก้วมรกตขึ้นสู่ม่อนดอยในอำเภออมก๋อยกันค่ะ เห็นเส้นทางใน จี พี เอส แล้ว ยาดมกับถุงพลาสติกต้องเข้าแล้วล่ะค่ะ จุดหมายของเรานะคะ ก็คือสำนักสงฆ์บ้านก๋องป๋อเหนือ ดูเส้นทางแล้วนะคะ ทางที่ขึ้นทั้งชันทั้งแคบค่ะ เราต้องขับเลียบเขากันไปเป็นระยะทางหลายกิโลเลยค่ะ แต่ความยากลำบากของระยะทางก็ไม่ทำให้เราท้อเลยค่ะ เพราะว่าระหว่างทางเราได้รับกำลังใจเป็นรอยยิ้มจากพวกชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงโปนั่นเองค่ะ ต้องจอดแวะถ่ายรูปสักหน่อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ขับขยกเขยกไต่เขากันขึ้นไปต่อค่ะ ในที่สุดพวกเราก็มาถึงแล้วค่ะ ที่นี่แหละค่ะ สำนักสงฆ์บ้านก๋องป๋อเหนือ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ระยะทางเพียงแค่ หกสิบห้า กิโลเมตร จากที่ว่าการอำเภออมก๋อย มาถึงนี่ใช้เวลาเกือบ สอง ชั่วโมงเลยค่ะ เรามานำพระแก้วมรกตไปประดิษฐานที่ศาลาปฏิบัติธรรมกันดีกว่านะคะ
Let's go.
เห็นทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่แล้ว ก็มีความสุขมีความปิติใจไปด้วยเลยค่ะ ในที่สุดพวกเราก็นำพระแก้วมรกตมาประดิษฐานที่ศาลาสำเร็จแล้วค่ะ และเมื่อพวกเราแกะพลาสติกที่ห่อหุ้มองค์พระออกมานะคะ ทุกคนต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่า พระแก้วมรกตองค์นี้ช่างงดงามจริงๆเลยค่ะ สมดังกุศลเจตนาของพระอาจารย์พอดีสุทธจิตโต ประธานสงฆ์ของที่นี่ค่ะ ที่ท่านต้องการให้ชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขา ได้มีองค์พระสวยๆเอาไว้กราบไหว้ และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ ขอเชิญทุกท่านที่ได้รับรู้และมีส่วนในบุญนี้ อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ